น้อยนี่ <laughs> อืมมักมักนี่
กระโดม
มักกระโดม เออ เอาบ่อันนี้ ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ต้องสิบ
ถุงสิบพัน อันนี้เลยไปแกงกินได้เลย นี่อันนี้ฟักทอง ใบฟักทองเนาะนี่เนาะ นี่ อ๋อ เจ้าสีไปซื้อมักเพชรมาเนี่ยนะเห็นเห็นมักเพชรของสาวน้อยนี่นะ มักเพชรขี้หนูอันนี้ก็มักเพชร มักเพชรให้เนาะมัก มักเพชรให้ส่วนอยู่อ่ากินทานเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ทุกอย่างเลย อันนี้ของโปรดเลย
นี่อันนี้คือขี้ส้ม นี่โอ้หลายสมควรเอา
BS family Tour ภูมิใจเสนอ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเบียร์ช้างด้วยนะครับ
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชม อันนี้ก็ แม่นภาพบรรยากาศเนาะที่เบียร์ช้างอ่าเดินทาง จากอันบ้านบ่าวบุญนำเนาะไปวังเวียง แต่บังเอิญเบียร์ช้างก็มา อ่าพ้ออ่า บ้านบ้านหนึงเนาะที่ว่าตั้งอยู่ อ่าเขตเมืองน่านเนาะแขวงหลวงพระบาง อันนี้ก็จะอยู่อ่า ห่างไกลซอกลี้ท่านผู้ชมเนาะจะอยู่บ้านนอกเลยเนาะ นี่อันนี้เบียร์ช้างก็มาเห็นภาพบรรยากาศบ้านแบบนี้ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็น เนาะ อาจจะมีอยู่อ่าสองสี่หก แปด เก้าเนาะจะมีเก้าหลังคาเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ คู่คู่เฮือนเนาะ นี่คือท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะ นี่จะมีหมูน้อยเลยเห็นบ่ หมูน้อย <laughs> เขาจะปล่อยแล้วเนาะสัตว์ป่า อ่าปล่อยสัตว์ไปตามป่าท่านผู้ชมเนาะนี่หมูน้อยนี่ <laughs> โอ้ นี่ธรรมชาติเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ วิวก็สวยสดงดงามเนาะ อ่าซึ่งตอนนี้อ่าบ่าวเบียร์ช้างก็จะพาท่านผู้ชม อ่าไปเบิ่ง อ่าชาวบ้านเพิ่น ขายเนาะอันนี้ก็จะขายอันเป็นผัก แล้วก็เป็นอัน หน่อไม้เนาะ แล้วก็จะมีหลายอันเนาะมะเขือเนาะ นี่ก็จะมีมักซูแล้วก็มักปี นี่จะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะภาพบรรยากาศอันนี้ก็ เมียบ่าวเบียร์ช้างจะซื้อเนาะ อ่าซื้ออ่า เป็นผักเป็นหยังอ่าช่วยประชาชนเพิ่นเนาะ อันนี้นะ
ปลอดสารพิษ
เออผักปลอดสารพิษนี่ สบายดี
สบายดี
<laughs> เออโอ้ผักกาดหลายเนาะผักกาดเนาะ
สบายดี
นี่ โอ้อันนี้ อันนี้ว่านอยู่อันอยู่ให้เลยบ่นี่นะ
เออ
โอ้นี่ ประชาชนเพิ่นกำลังซ้อมผักท่านผู้ชม ซ้อมผักเพื่อจะอ่าเฮ็ดเป็นจุกแบบนี้ขายเนาะ จะได้เอาตรงห่อนบ่
เลี้ยงให้ได้
โอ้
ข้าหมูข้าไก่
โอ้นี่เห็นบ่เพิ่นว่ามื้ออื่นจะเลี้ยงให้ค่าหมูค่าไก่เลยเนาะ อันนี้เพิ่นก็สิ เฮ็ดใส่เป็นถุงแบบนี้ขายท่านผู้ชมเนาะ อืมมักมักนี่
กระโดม
มักกระโดม เออ เอาบ่อันนี้ ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุงสิบ
ถุงสิบพัน โอ้เนาะ เอาซื้อสวยซื้อสวยแม่เฒ่า ถุงสิบพัน อืมเอา เอาอันนี้ถุงนึงเอาเอามาบวบถุงนึง อ่ะ
บวบอ่อน
มักมักบวบในถุงเท่าไหร่
ถุงสิบพัน
โอ้สิบพันคือกันเนาะนี่
เอาตัวใหญ่บ่
อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือกันมา
เออคือกันหมด
อ๋อแล้วจะเอาตัวใหญ่ไปไปแกง
อันนี้ก็สิบคือกัน
เอาตัวใหญ่มันจังแซ่บจังแซ่บ
เออ
บ้านเนาะ
เออเออเอาตัวใหญ่ก็ได้ สิบพันเนาะ
เออเดี๋ยวก่อนได้เลย
ถุงสิบพัน
อันนี้แดง
อ๋ออันนี้อันนี้ส้ม
สมพด
โอ้อันนี้อันนี้ก็สิบพันมา
บ่แม่น
ห้าพัน
หนึ่งห้าพัน
โอ้ตัวนี้ห้าพัน
สิบพัน
โอ้นี่สิบพันที่มันนี่สิบพันที่
อืม
อ๋อ
แม่เฒ่าบ่ฮู้โอ้อันนี้แม่เฒ่าเฮียงมามื้อนี้ ของเพิ่น
อันนี้ก็จะมีอ่ามักแตงเนาะอันนี้มักแตงอันนี้จะปลูกอยู่ให้บ่มักแตงให้
มักแตง
โอ้ เนาะท่านผู้ชมนี่แหละมักแตง ยังไม่ไหม้เนาะมักแตงให้อันนี้มักแตง
เขาเฮียงเปมาเมื่อกี้
โอ้ เอาหอมปลอมเอ้ยเอาหอมปลอมซะ ไม่เท่าเลย อืมอ๋อภาพบรรยากาศอันนี้ก็เด็กน้อยน่าฮักน่าฮักเนาะ
สิบห้า
โอ้มันเลยแม่มานี่ เป็นแม่ค้า แม่ขายเด้อ <laughs> เป็นแม่เฒ่าเด้อตั้งใจหาเงินเด้อเขาโรงเรียนอยู่บ่นี่
เขาเฮียน
อ๋อเขาอยู่ไสโรงเรียน
อยู่เมืองอยู่นาเมือง
โอ้อยู่บ้านนี่บ่
เออบ้านนาเมืองอยู่ลุ่มพุ่น
โอ้อยู่ลุ่มไกลเลยเนาะขึ้นภูเนาะ
ไปว่า
โอ้
เอาละละ
ขึ้นภูประมาณสิบกิโลเนาะมีแต่ขึ้นกับขึ้นเลยบ่มีเพียงเลย อ่าเบียร์ช้างขี่รถขึ้นมาเมื่อกี้ก็ใส่แต่เลขหนึ่งเนาะใส่เลขอื่นบ่ได้เพราะว่าสั่น เป็นเส้นทางที่ว่า กันดารเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็ผักอันขี้อ้นอันนี้นะ ผักขี้อ้นเอาไว้ใส่แจ่วอันนี้นะ อืม แม่อันนี้จะมีอัน หน่อไม้ส้ม นี่ หน่อไม้ส้มเฮ็ดเป็นบังเนาะ อันนี้ก็จะแม่นขิงอันนี้อ่ามักอึเนาะ มักอึแล้วก็อันนี้เป็นเห็ด เห็ดสนุน อันนี้ก็มากอันเดอภาษาไทยก็ว่ามักฟักทองบ่ ฟักทอง
เอาบ่มีมักฟักทอง
เออฟักทอง
อ่อนดี
เออเอาเอาอันนี้อันนี้มักแข้งเนาะเออเอาก็เอา ไปเอามักแข้งไปกิน อ๋อท่านผู้ชมเนาะภาพบรรยากาศอาหาร สดๆจากป่าเนาะ
อันเครื่อง
อาหารปลอดสารพิษหมดเลยท่านผู้ชมอันนี้บ่มี อาหารที่ว่าจะใส่เคมีเนาะเพราะว่าเพิ่นจะปลูกอยู่ตามตีนผาเนาะ แบบนี้แหละ อ่าบ้านนี้ก็จะเป็นของบ้านชนเผ่ากะมุเนาะก็คือชนเผ่าเดียวกับบ่าวเบียร์ช้างกับบ่าวบุญนำเนาะเออชนเผ่าเดียวกันเลยท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็เบียร์ช้างได้มาอัดคลิปนี้เบียร์ช้างก็จะได้เว้าเป็นภาษาลาวลุ่มเพื่อว่าให้อ่าชาวไทยและก็ชาวลาวได้เข้าใจเนาะเข้าใจง่ายขึ้นแต่ว่าเบียร์ช้างก็จะบ่ได้เว้าเป็นภาษากะมุเนาะนี่อันนี้ก็เป็นหน่อเนาะหน่อไม้
สิบเก้าสามสิบ
หน่อหน่อไม้หกอันนี้เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะจี้เนาะเพิ่นจะเผาแล้วก็อ่าไปเฮ็ดแกงกินเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้นี่อันนี้เลยเฮ็ดแกงกินเลยเลยนี่อันนี้ฟักทองใบฟักทองเนาะนี่เนาะ
บายตา
นี่อ๋อ
อ่า
เจ้าสิไปซื้อมะเขือมาเนี่ยนะเห็นเห็นมะเขืออันมะเขือมะเขือนี่ของผู้ใด
นะยา
อ๋อไปซื้อมะเขือสวยนี่โอ้อันนี้มักสีดาอันนี้นี่มักฟักทองอันนี้มันอ้อยท่านผู้ชมอันนี้อ่าอยู่อยู่ลาวเขาเอิ้นว่าอ้อยเนียมเนาะแต่ภาษาขมุเขาเอิ้นว่าอันอันนี้ก็กวนกวยจินไรเนาะ
ไป
กวยจินไรบ่
เออ
เออกวยจินไรเนาะ
เออ
เออนี่อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนี่ของสาวน้อยนี่มะเขือขี้หนูอันนี้ก็มะเขือมะเขือให้เนาะมะมะเขือให้ส่วนอยู่อ่ากินทานนะท่านผู้ชมเนาะนี่สดๆเลยอ่ะกองเท่าไหร่
กองสิบ
กองสิบพัน
สอง
เออเอาเอาสองกอง
สอง
อืมสีสวยเขาเจ้าท่านผู้ชมเนาะเบียร์ช้างก็เห็นแบบนี้แล้วก็เบียร์ช้างก็อดใจบ่ได้เนาะเบียร์ช้างก็เลยจอดรถซื้อเนาะเพราะว่าเพราะว่าเป็นอาหารแบบธรรมชาติท่านผู้ชมปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ก็จะเป็นนี้เลยเนาะแล้วก็จะไปซื้อดูอ่ะร้านต่อไปท่านผู้ชมเนาะไปช่วยเพิ่นไปถืออันอันนี้จ่ายเงินหมดแล้วบ่
ยัง
ยังหวะนี่จ่ายเงินคิดไรเงินโอ้ <laughs> ดูตนเนาะจำเป็นแล้วเนาะอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสได้เนาะมันเขตห่างไกลซอกหลีกเนาะได้มาเฮ็ดขายผักขายมีอยู่ตามแคมทางแบบนี้แหละ
กูนะซอกซอกนอนนี่
เออ
แม่เฒ่าแก่แล้วไปหาเงินบ่ได้แล้ว
เจ้า
ได้หลายแนว
ได้หลายแนวเนาะ
แพงกิน
เออมักบวบเด้
มา
สิไหวบ่
สิบพัน
อืมขอบใจเด้อ
เออขอบใจ
เจ้าเจ้าเอาไปซื้อไปเบิ่งหานั้นต่อ
นี่อีหน่อยหันมาซอยมันแท้
โอ้จีโรนบ่ล่ะ
มีมักซู
งั้นสิเอาไปบ่ร้อนน่ะเด้เพราะว่าขี่รถจักรมีเครื่องสองถุงอีก แม่นล่ะ
บลวนเนาะ
เป็นยังมื้อหน้าซอย
เจ้าเจ้ามื้อหน้ามื้อหน้าอันนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตของของลูกนี่ได้มาทางนี้
อืม
ส่วนหลายก็ไปไปทางพุ่นแหละบ่ได้กลับทางดงเฮาบางเนาะ
เปลี่ยน
อ๋อก็มุกขอบใจเด้อ
เปลี่ยนแบบติด
เอออันนี้เบียร์ช้างก็ได้เก็บภาพบรรยากาศเนาะโอ้ยดีมุกดีใจเด้อขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออขอบใจหลายๆ
มาหน้าจะมาซื้อช่วยไหมอ่ะไปซื้อ
เด้อ
ร้านต่อไปนี่เนาะนี่โอ้น้อยนี่ขายยังได้ <laughs> โอ้ก็อยากซื้อช่วยนะแต่ว่าเฮ็ดอะไรเอาไปบ่รอดเนี่ยนะอันนี้ดิซื้อบ่เท่าไหร่สิบพันสิบพันเอาไปซุปนี่โอ้ยสาวน้อยงามๆ <laughs> กระมุบ่โอ้ <laughs> กระมุคือกันเนาะโอ้ยจะมีมะกล้วยท่านผู้ชมนี่อันนี้จะเป็นผักผักกาดเอ้ยนี่หลอนนร
สิบพัน
นี่สิบพันโอ้มักปีเลยเนาะท่านผู้ชมนี่มักปีก็บ่บ่อยู่ไกลนี่เป็นปีป้าเนาะเห็นใบอยู่นี่นี่ธรรมชาติสุดๆเลย <laughs> อันนี้ก็คือตลาดอ่าตลาดแคมทางเนาะที่ชาวบ้านเพิ่นมาขายอยู่นี่ท่านผู้ชมเนาะเออซื้อซอยละเด้อ <laughs> เอาสู้ๆเด้อสู้ชีวิตคอยเก็บผักขายเด้อบ่ต้องบ่ต้องไปเลาะไปลิ้นตามกลางบ้านให้เสียเวลาเด้อหาเงินซื้อพ่อซื้อแม่เอาเงินไปเข้าโรงเรียนบ่เนี่ยมื้ออื่นวันจันทร์ก็ไปเข้าโรงเรียนแล้วเด้เนาะเอาเงินไปซื้อขนมซื้อของกิน <laughs> ไปเรียน <laughs> เด้อเอ้ยครับบรรยากาศเนาะนี่สบายดีโอ้เจ้าสบายเลยแม่
เออสบายเลย
<laughs> โอ้อ่านเอาเมื่อเนี่ยนะ
จะตั้งหัวย่อยก็เรื่องนี่
เออเออ
เส้นเนี่ย
เอาสักอึเนี่ยนะผักหอมสลัดเนาะนี่นะ
สลัด
อ่าเบียร์สร้างก็จะซื้ออ่าหอมผักหอมซวยเนาะเพราะว่าอ่าสิ่งที่เบียร์สร้างซื้อมาอยู่นี่ก็มีคือกันหมดเนาะเพราะว่าเบียร์สร้างซื้ออยู่พุ่นแล้ว
จอดรถตะกี้ผมเดินไปแน่
<laughs> เออเวียดเยอะๆนี่แหละ เออเวียดมันละเด็กนี่อันนี้ก็ใบฟักทองหน่อยนี่เนาะ
นี่ยังทำ
ขิงอืม
ตั้งแต่ไหนลำนาเก็บเลี่ยโอ้ย
นี่ละนั่นโอ้มาทำนระเบียบนี่ครับ
ต้องหลักกระสุนแต่ตังจอยเอ้ยตังจอยไหน
นั่นแหละหลักสุนอีบัดอ่ะแล้วแต่สุอ่ะแต่ซื้อนี่ซื้อนี่อ่าอันนี้เป็นอ้อยเนาะอ้อยป่าห้าพันอ่ะเออห้าพันเอาสองมัดเอาไปต้อนอีแม่อันนี้เป็นอ้อยเนาะอ้อยป่า
ไปจันไร
โอ้ยเนียม บางคนโอ้ยเนียม
มันเติมดังอะไรอ่ะ
เออส่วนหลายส่วนหลายเขาจะปลูกอยู่อันน้ำน้ำให้เนาะ เพราะว่าเขาจะเอาใส่อ่านำเม็ดเขาเวลาเขาซักเขาให้ก็จะป้อนไปนำนำมันจะออกตาม ตามเขาให้เนาะอยู่ตามป่าตามดงที่ว่าประชาชนเพิ่นได้เฮ็ดไปนำเขาออก แล้วคันว่าออกดอกแล้วเพิ่นจะมาตัดเป็นเป็นลำแบบนี้เนาะท่านผู้ชม แล้วก็ มาขายเนาะ เบียร์ช้างก็เห็นเพิ่นขายก็เลยซื้อสวยเนาะ นี่อันนี้ก็มีมะฮุ่งเลยเนาะอันนี้ นี่มะฮุ่ง อันนี้ก็ จะแม่นอ่าก้านทูน เนาะมะละกอนี่เนาะภาษาไทยเอิ้นว่ามะละกอ มะฮุ่ง นี่ สิแหละท่านผู้ชมภาพบรรยากาศเนาะ นี่ ซื้อสวยเพิ่นก็หลายอย่างท่านผู้ชมนี่ เอาไว้ไปต้อนอ่าครอบครัวเนาะ ทางที่น้อยอยู่บ้านนี่โอ้ยสิไหวบ่นี่เนาะ
บ่มีบ่อนใส่แล้วรถเฮาคันใหญ่โพด
เออ เพราะว่าขี่รถจักร เนาะ เอาเขาเรียกมาเอิ้มนั่นนี่เราขมุกกับเจอ น้ำบังจะไปเวจรถเวทตำบ่เด้อ
บางแรงนำกันสิเป็นจังหน้า
เออ
น้องเก็บพูดสิแรงลง
เออ เจ้าเนาะเดี๋ยวสร้างก็ได้ว่าเป็นภาษากะมุหน่อยนึงเนาะเพราะว่า อ่าอดบ่ได้เพราะว่าเป็นชนเผ่าเดียวกันเนาะ แน่บ่ไปสร้างกับ เอ่อเมีย ก็ได้ซื้อ ซื้อของกินช่วยเขาเจ้าทำผสมเนาะอุดหนุนเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าปัญหาว่าสิเมื่อได้เนาะได้เดี๋ยวนี้
เครื่องเต็มแล้ว
เครื่องเต็มแล้วเนาะ สิใส่วันใดวันนี้นะ <laughs> ใส่กระต้าจะได้บ่ใส่กระต้านี่
ตามันสิบ่หมด
โอ้อัน อันถุงยางไม่เชี่ยวให้น่ะ
อยู่นี่แหละ
เออเอาเอาใส่ถุงยางนั้นอุ้มเอา
แม่อุ้มมา
อืมอุ้มเพราะกระเป๋าจะเอาใส่ทางหน้าเลย นี่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย ภาพบรรยากาศสดๆเลย บันดงบันป่าเนาะนี่
มีซีนก็มีครบอยู่
เห็นบ่วิวท่านผู้ชมป้าบักงามๆวิว นี่ เอ่อโถ่ เออเอาเก็บใส่ เก็บไปได้ เอาไปนี่แล้วก็อุ้มเอา นี่แหละเนาะ เห็นชาวบ้านเขาขายแล้วก็อดใจบ่ได้เนาะก็เลย แวะซื้อแบบนี้นะท่านผู้ชมช่วยๆกัน
ครบทุกอย่างเลย อันนี้ของโปรดเลย
อืมอันนี้ก็คือส้ม นี่โอ้หลายสมควรเอา เอามาแล้ว <laughs> นี่ เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ช้างก็ จบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะเออ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศคือท่านผู้ชมเห็นแล้วเนาะอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี